สวัสดีครับ วันนี้พบกันแล้วกับรายการให้อย่างดี วันนี้เราพาเพื่อนมาใส่ท่อ หลังจากที่วันนั้นเราพาเขาไปรับรถที่ศูนย์ ก็เป็น 48 คันนี้นี่ เดิมเลยเดิมทั้งคันเลยคันนี้ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนใส่ท่อครับ ก็เดี๋ยวเราฟังเสียงท่อเดิมก่อน เราจะได้ให้ดูแบบ before after กัน ก็ท่อเดิมกล่องเดิมก็ประมาณนี้ วันนี้เรามาใส่2อย่างก็จะเป็นท่อกับกล่องครับไปเราพาเพื่อนไปใส่ อ้าวนี่ก็โฉมหน้าท่อที่เราจะมาติดก็คือท่อ Vance and Hines CompetItion Series S แล้วก็ติดกล้องติดท่อฟูครับ มันก็ต้องใส่กล่องด้วย เพื่อว่ามันจะต้องจูนไม่ให้มันตดก็เป็นกล่อง Fuelpak 3นะครับเราเคยรีวิวไปแล้ว เมื่อตอนติดตั้งท่อคราวที่แล้ว ก็เดี๋ยวไม่มีอะไรมากก็เรามาดูท่อกันเลย คือท่อนี้เราแกะดูไปบางส่วนแล้ว โอ้ยนี่ปลายท่อแน่นอน มันไม่หนักนะมันเบานะ แต่ผมทำท่าหนักไปแล้วแหละคือโลโก้เขาเนียนมากเลยอะแล้วดูงานอลูมิเนียมเขาเนียนมากเลยดูรอยเชื่อมครับเชื่อมสวย
มีด้านบน ก่อน
แล้วก็เป็นท่อ2ออก1โอ้ดูปลายกล้องเห็นไส้ไหม
มัน คล้ายๆ พวกนี้มันคล้ายๆพวกอัพสวีพวกอะไรเหมือนกันนะ
คล้ายๆกันหมดแต่เพียงแค่ว่า
แต่แค่ลูกโซนไม่เหมือนกัน
ก็คือมันจะมีท่อ2ชั้นนะครับ ก็จะมีท่อด้านในเลยเนี่ยอันหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็เป็นครอบท่ออีกทีหนึ่งนี่แล้วก็มีใยแก้วด้านข้าง
การันตีว่าลั่นแน่นอน
ลั่นแน่นอน แล้วก็ จะเป็นชุดคอท่อครับ ทั้ง2อันไม่หนักครับเบาๆกล่องใบนึงครับ
เฮ้ยเจอกล่องอีกแล้ว
เจอกล่องอีกแล้ว เจอเลยก็คือชุด
คู่มือ
คู่มือการติดตั้ง
อันนี้เราไม่ใช้
ไม่ใช้ช่างเราติดเป็น
เราใช้ย่าง
<laughs> แล้วก็อันนี้เป็นเหล็กแผ่น อันนี้น่าเป็นตัวจับท่อแหละครับ
ตัวยึดก็
ตัวยึดท่อก็หมดแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นชุดน็อต
น็อต ตัวล็อกข้างล่าง
ข้างหลัง ใช่ฮะ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 32,000
ราคา 32,000
กว่าแล้วแต่จะหาได้มือหนึ่งครับ
ครับ
3,000 32,000 บวกลบบวกลบ บวกลบเท่าไหร่แล้วแต่ความสนิท
แล้วก็กล่อง 14,500 บาทท่อไทย
เฮ้ยเดี๋ยวท่อตัวนี้เป็นสแตนเลสล้วนที่แกะเมื่อกี้สังเกตว่าไม่มีกันร้อนนะไม่มีกันร้อนกันขา
อ๋อ ใช่ใช่ ไม่มีกากเลยเราก็เลยนี่มีตัวช่วย
ใช่เขาเลย
เพิ่มเข้ามาก็คือ
ผ้าพันท่อ
ผ้าพันท่อข้อดีก็คือสวยงามแล้วก็สามารถช่วยกันความร้อนจากท่อได้ระดับหนึ่งคือส่วนมากเลยนะที่เคยเห็นคนที่ใส่ท่อ Competition ตัวเนี้ยส่วนใหญ่จะพันแทบหมดเลยนะ
พันหมดเพราะว่ามันไม่มีตัวกาดแบบท่อทั่วไปอย่างอัพสวีฟจะมีตรง
พัน ก็มีกาดมานิดนึง
กันประมาณนี้ ประมาณนี้
เสียวพระจันทร์แค่นี้
แต่ตัวนี้แม่งดิบงานดิบๆก็เลยต้องเอาผ้าดิบๆมาพัน
ก็จะเป็นชุดหัวช่วงสแตนเลสแล้วก็ผ้าพันท่อไป
เดี๋ยวเราให้ช่างเขาจัดการเลย ดูว่าเป็นยังไงไป
ครับ เมื่อกี้เราคุยกับทางช่างเลยครับเรื่องผ้าพันท่อคือผ้าพันท่อครับการติดอ่ะมันก็ช่วยลดความร้อนได้ระดับหนึ่งทีนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราล้างแล้วมันเปียกแล้วเวลาแกะมาท่อมันจะเป็นคราบสนิมนะครับเราก็เลยคิดว่าเราจะไม่พันแล้ว ก็เลยจะติดแค่ท่อเลยทีนี้อาจจะเป็นคอมคันเดียวที่ไม่พันท่อก็ได้อาจจะเรามาดูเขาติดตั้งเลยครับ ก็นี่ครับพอเราจะใช้กล้อง Fuelpak 3 ใช่ไหมฮะเราก็ต้องมาโหลดแอป Vance and Hines ขึ้นเลยนี่ก็คือนี่ครับมันจะเขียนเลยว่า Fuelpak FP3 ก็คือแอปตัวนี้แหละครับที่เราจะมาใช้จูนกล่องของท่อแล้วก็จูนกล่อง Vance Hines เดี๋ยวพอติดตั้งเสร็จเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันว่าพอติดตั้งเสร็จแล้วเราจะมาเชื่อมต่อกับกล่องแล้วก็จูนท่อได้ไงครับอ่ะหลังจากเราใส่ท่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่กล่องจูนกันนี่ครับอันนี้เป็นของปี 2014 ขึ้นไปครับมันจะเป็น 6 พินนี่ไงเจอกล่อง Vance Hines Fuelpak มีแค่นี้เลยไม่มีอะไรเลยที่เราต้องการคือตัวนี้ตัวเดียวนี่ฮะ
ที่ผมดูเนี่ยมันเป็น
หลังจากเมื่อกี้ที่เราถ่ายตอนโหลดแอปแล้วก
ไม่แล้วไอ้ 6นิ้วเนี่ยมันเหลือ
็ แกะกล่องปุ๊บก็มาเสียบแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีปลั๊กอยู่ตรงนี้นี่จะมีปลั๊กเห็นไหมฮะนี่ก็เสียบเข้าไปได้เลยครับมันตรงรุ่นอยู่แล้ว
กี่อัน เดี๋ยวเพื่อนไปดูให้โอเค
เสียบล็อกแล้วก็
ได้เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวผมเชื่อมต่อให้ดูครับคือเชื่อมต่อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ น้องดิวฮะรบกวนเปิดสวิตช์รถให้หน่อยครับ นี่ครับเราก็เปิดสวิตช์ให้ไฟมันเข้ามาเลี้ยงกล่องเนี่ยนะครับมันเตือนแล้ววิธีก็คือง่ายๆครับกดไปที่ตั้งค่าฮะนี่ครับเข้าแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มาที่เขียนว่าบลูทูธนี่ให้มัน search หานี่ครับมาแล้วครับ Vance and Hines 421639นี่คือรหัสกล่องที่เราได้มานี่ครับแล้วกดเชื่อมต่อรอจนกว่ามันจะ connect นะฮะ นี่เชื่อมต่อได้ไหมครับเชื่อมต่ออยู่แล้วก็ออกเลยครับแล้วก็มาเข้าที่แอป Vance Hines Fuelpak ที่เราโหลดไปแล้วนี่ฟึบนี่ครับ Bluetooth Fuelpak นี่มันเข้าอัตโนมัติเลยครับมันจะ run ของมันเองเลยครับ ก็นี่ครับหลังจากที่เราอัพเฟิร์มแวร์เสร็จแล้วมันก็ง่ายๆครับวิธีก็คือนี่ครับ search for a map แล้วเข้ามาพอเข้ามาใน search for a map มันก็จะมียี่ห้อท่อให้เราเลือกคือมันไม่ได้มีแค่ Vance Hines ครับที่ใช้ได้มันจะมี Two Brothers Rush RSD Reichart เนี่ยครับคือแบรนด์ที่มารองรับก็มีเยอะก็ลองดูว่ามีรองรับแบรนด์อะไรบ้างแล้วก็ เข้ามาที่นี่ครับ Vance & Hines ของเราใส่ Vance & Hines แล้วก็มันก็จะให้เราเลือกรุ่นท่อว่าที่เราติดอะคืออะไรอย่างผมเนี่ยใส่เมื่อกี้ไปก็เป็น Com Series 261 ก็กดเลือกเลยเนี่ยครับมันก็จะถามว่าเราใส่เก็บเสียงไหมไม่ใส่เก็บเสียงไหมก็เป็น standard นี่ครับเป็น High Flow Air Filter กับ Low ก็คือถ้าเกิดเรายังไม่ได้เปลี่ยนกรองแล้วก็ใส่แบบ Low ไปนี่ข้างล่างกดไปเลยนี่ครับมันก็จะมีรูปท่อให้ดูด้วยว่าสิ่งที่เราเลือกตามนี้ใช่ไหมนี่เป็น ปี20 Sportster คือมันรู้แล้วครับมันแฟดกล่องแล้วมันรู้เลยว่าเป็นรุ่นอะไรนะฮะเราก็ program bike เลยครับแล้วก็ continue นี่ครับแล้วมันก็จะกำลังจะส่งข้อมูลก็คือเหมือนแฟดกล่องนะฮะพอหลังจากมาติดตั้งเสร็จมันจะบอกว่าให้เรา off bike น้องครับปิดสวิตช์มอเตอร์ไซค์ที่ให้พี่หน่อยแล้วก็รอ30วิครับมันก็จะนับถอยหลังให้เรานี่มันจะมีหลอดบอกครับเห็นไหมฮะพอหลังจากปิดใช่ไหมครับมันก็จะบอกว่าเรา turn bike on อ่ะน้องเปิดสวิตช์มอเตอร์ไซค์พี่หน่อย
ครับผม
นี่ก็รอสักครู่ครับเดี๋ยวมันจะ reconnect อีกรอบหนึ่งนี่มันก็จะขึ้นว่าขั้นตอนก็คือเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับง่ายๆแล้วก็กด done จบนี่ครับตอนนี้รถเราก็แฟดกล่องเรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวเราไปฟังเสียงข้างนอกกัน มาเรามาฟังเสียงกันครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการติดตั้งท่อ Vance & Hines CompetItion Series S 261 ก็เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาติดตั้งลีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดไลค์เพจเราด้วยครับ ขอบคุณครับ